อ่ะมาละ สวัสดีค่ะ ลูกค้าขาสวัสดีค่ะ ลูกค้าขามาต่อไลฟ์รอบบ่ายแล้วนะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาเลยนะแม่นะ ยีนนะคะยีนหญิงทรงเดฟค่ะ เรามาเปิดให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะ เมื่อเช้ามีคุณลูกค้าถามเข้ามาว่าวันนี้มีเปิดยีนไหมมีค่ะคุณพี่นะเป็นยีนทรงเดฟนะลูกค้าขา ป้ายแพนด้าเหมือนเดิมนะ ป้ายแพนด้าเหมือนเดิมรหัส PD/M สามสาม นะที่รักขากางเกงยีนหญิงทรงเดฟนะคะเออใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยดันหนึ่งหรือพิมพ์ จี จี มาให้แอดมินด้วยนะเพื่อเป็นการเออเปิดเปิดการมองเห็นนะคะที่รักมา ภาพชัดเสียงชัดไหมเพราะว่าแอดมินไม่ได้ใส่ไมค์นะตอนนี้พูดสดนะลูกค้าจ๋าเสียงอาจจะเอ่อกระเซาหน่อยนะอาจจะมีเสียงเสียงอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามานะ <laughs> โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมาเริ่มโชว์กันเลยมาเริ่มโชว์กันเลยจ้า ได้อะ
ผมนี่รีบมาตั้งกล้องเลย อ่าโอเค พี่โชว์ได้เลย โชว์ได้เลย
ไม่ได้ใส่ไมค์นะ
อ้าวไมค์ไม่ติดเหรอ
แบตหมด อ่าลูกค้าจ๋าดูงานกันต่อเลยนะดูงานพังๆไปก่อนรอแอดมินหลังบ้านปักหมุดสักครู่ค่ะ โอเค มาโชว์สูงขึ้นมานิดนึงค่ะ โอเค ประมาณนี้เออให้เห็นทรงสลัดผ้าก่อนนะคะ โอเคจ้ะ โชว์มาเลยโชว์มาเลยโชว์มาเลย ลูกค้าจ๋ามาแล้วมาแล้วมาแล้วกางเกงยีนทรงเดฟนะนี่เลยป้ายน้อง พี พี ดี ป้ายน้องแพนด้าจ้ะทรงสวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าของมีไม่เยอะนะ ของมีไม่เยอะแล้วของเหลือห้ากระสอบนะคะ สินค้าเหลือห้ากระสอบสุดท้ายแล้วจ้ะแม่ นี่อ่ะทรงเขาจะเป็นทรงแบบนี้ทรงเดฟเลยลูกค้าจ๋าทรงเดฟเป็นทรงยอดฮิตนะเป็นทรงยอดฮิตที่อ่าวัยรุ่นวัยทำงานใส่เที่ยวนะใส่เที่ยวโอ้ยบอกเลยว่าเป็นอ่ารุ่นนิยมเลยก็ว่าได้กางเกงยีนเดฟแบบเนี้ยลูกค้าจ๋าอุ้ยกระเป๋าสวยตัวนี้นะ สีเขาจะมีสีเข้มสีอ่อนนะคะลูกค้าขาสีเฟดเนาะสีออกดีมากๆเลยนี่ ลูกค้าจ๋าดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆรอแอดมินหลังบ้านปักหมุดสักครู่นะจ๊ะใครที่ถามว่ากางเกงยีนทรงเดฟมีไหมมีค่ะคุณพี่มาดูเลยนะมาดูเลย
ตัวนี้เป็นกางเกงขาเดฟนะคะเน้นเอวสูงนะคะลูกค้าเน้นเอวสูงเลย
ใช่ จ้ะ เน้นเอวสูงสวยๆ
นะคะเป็นงานแฟชั่นด้วยแล้วก็มีงานแต่งขาดด้วยนะคะ
จ้ะ นี่ใช่แล้ว โอ้โห โชว์มาเลยแม่ อุ้ยตัวเค้กอุ้ยตัว
ทรงบอยก็มีนะลูกค้า
ทรงบอยสวยๆเท่ๆเลยอะ
เออทรงบอยคล้ากันไปนะคะ
เท่มาก เนี่ยลูกค้า สวยมาก แต่งขาดแฟชั่นแบบนี้นะแต่งขาดเก๋ๆมากลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าจะไป ดี ไอ วาย ก็ได้นะแบบว่าอาจจะเอาไปเอ่อแต่งขาดเองหรือไปติดอาร์มทำสกรีนเองก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเก่งๆเรื่องแบบนี้ นะคะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะเน้นเอวสูงนะคะกระดุมเขาจะเป็นแบบว่ายาวไปเลยนะคะเป็นเอวสูงนะคะ นี่ ทรงทรงสวยค่ะลูกค้าค่ะทรงสวยมาก หลังบ้านแชร์ให้หรือยังนะ Abercrombie ลูกค้าจ๋ามาเลยมาเลยมาดูงานกางเกงยีนผู้หญิงทรงอุ้ยนี่นี่นี่
รหัสอะไรได้แจ้งเขาไหม
รหัสเอ่อศูนย์สามสามจ้ะ ศูนย์สามสาม โอ้โหไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้โหสวยงามมากสวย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  ลูกค้าคะใครที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะ เออดันหนึ่งให้แอดมินหน่อยนะลูกค้าจ๋า
ส่งไป
เนาะ กางเกงยีนหญิงทรงเดฟค่ะลูกค้าน้ำหนักเก้าสิบกิโลค่ะน้ำหนักเก้าสิบกิโลนะจำนวนตัว
จำนวนตัวจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะบวกลบค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบวกลบนะคะที่ราคา ราคาเดี๋ยวรอก่อนราคาเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งอีกทีนะคะ ราคา ราคาลูกค้าค่ะราคาดีราคาดีราคาดี
ราคาเท่าไหร่จ้าน้องวิ
ห้าพันเก้าร้อยบาท โอ้โหลูกค้าจ๋า กระโปรงยีนจะเป็นป้าย เอ็ม เค เนาะป้าย เอ็ม เค มีค่ะมีสินค้ามาจากวันนี้ ลูกค้าไปไปไปดูกันก่อนได้นะป้าย เอ็ม เค มีกระโปรงยีนขาสั้น เออมาอุ้ยตัวเนี้ยลูกค้าขาเห็นไหมเขาจะแต่งแฟชั่นเป็นงานปักแบบนี้นะคะกระโปรงยีนป้าย เอ็ม เค นะคะลูกค้าขาไปดูได้ขอแอดมินดูรีวิวก่อนได้จ้า
รุ่นนี้ผ้าใหม่ผ้าสะอาดมากเลยนะ
ใช่พี่แนนผ้าใหม่ผ้าสะอาดมากค่ะนี่ เนี่ย
เน้นแบบทรงวัยรุ่นเลยลูกค้านะคะ
ใช่ เน้นทรงวัยรุ่น
ไซส์ก็จะมีตั้งแต่ S M L เลยแล้วก็
ใช่
จะบอกว่ามันเป็นผ้ายืด skinny ด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะลองยืดผ้าให้ดูนะมันจะมีเป็นผ้ายีนเดฟ
จ้ะ ได้
skinny คลาไปด้วยนะคะลูกค้า
ค่ะ ยีนเดสกินนี่ช่ำ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้ายีนเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีงานสีดำสีฟอกนะคะลูกค้าสีส่นิมสี
ๆค่ะ ใช
midnight fade อะไรเงี้ยติดไปด้วยนะคะ
จ้ะ โอ้โห มาเลยพี่โชว์มาเลย เนี่ยลูกค้าค่ะมีเอวยางยืดแบบนี้ด้วยนะคะ ยืดได้นะคะ
พี่จะปัก
ยังไม่ย้วยนะ ยางสภาพดีนะลูกค้าค่ะไม่มียางยางย้วยเลยนะงานงานสภาพสวยเลยโอ้แก๊ปเหรอ อ่าแก๊ปจ้าอ่าแก๊ปแบบตะโกนลูกค้าค่ะแก๊ปแบบตะโกนนะ นี่โอ้โหลูกค้า ใครที่ชอบงานยีนทรงเดฟทรงแบบว่าทรงเอวยางยืดเอ่อ เอวสูงนะลูกค้าค่ะแนะนำเลยรหัสนี้ศูนย์ สาม สามนะ ศูนย์ สาม สามกางเกงยีนหญิงทรงเดฟค่ะลูกค้าค่ะเนี่ยเขาจะมีงานปักนะคะงานปักแต่งขาด แฟชั่นนะคะ สวยๆเลยค่ะสวยๆเลย อ่าลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็ ดูไปก่อนนะคะดูไปก่อนรอรอรอ แอดมินหลังบ้านปักหมุดสักครู่นะมาแล้วอ่ะ แอดมินหลังบ้านปักหมุดมาแล้วจ้ะแม่นะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะไม่รวมส่วนลดกระสอบรีวิวนะคะกระสอบรีวิวว่างค่ะกระสอบรีวิวว่างส่วนลดเพิ่มอีกสามร้อยบาท อ่า Uniqlo ลูกค้าจ๋ามีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะเหลือเพียงห้ากระสอบสุดท้ายรวมกระสอบรีวิวนะคะรวมกระสอบรีวิวแล้วเหลือห้ากระสอบสุดท้ายค่ะลูกค้าค่ะอย่าช้านะทรงสวยๆแบบนี้แฟชั่นแบบนี้ลูกค้าค่ะ แทบจะไม่ต้องเอาไปเอ่อทำอะไรมากมายลูกค้าทรงดีอยู่แล้วนะผ้าสะอาดนะลูกค้าจ๋าถ้าคนไหนขี้เกียจซักก็ไม่ต้องซักก็ได้นะเออลดต้นทุนไปนะคะลดต้นทุนไป เออเอาไปสลัดหน่อยเอาไปสลัดเอาไปรีดก็ได้ค่ะเอาไปรีดให้ทรงมันสวยนะขึ้นราวขายแขวนตัวละร้อยห้าสิบตัวละร้อยทั้งร้านก็ได้แขวนตัวละร้อยทั้งร้านลูกค้าจ๋า ช่ำๆเลยนะคะ นี่มามามา โอ้โหนี่แฟชั่นมากเป็นแบบว่าเย็บปัก สวยๆนะคะ นี่นี่นี่เอามาลูกค้าเห็นปะ นี่เขาเล่นนะเขามีลูกเล่นกระดุมเป็นเอวสูงค่ะลูกค้าค่ะ อุ้ยสวยงามสวยงาม นี่เอวยางยืดจ้ะลูกค้ามีเอวยางยืดเอวสูงนะลูกค้าค่ะคละไปให้เลยนะคะสีเข้มสีอ่อนสีเฟดสี midnight อ่าสี blue jean อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าค่ะสีออกไปแนวแบบแฟชั่นนะลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ว่ากระสอบนี้จะมีสีดำนะลูกค้าค่ะคือเขาคละสีมาให้หมดเลยนะในบรรดาสียีนอะนะคะแฟชั่นมาก คละใช่คละสีคละทรงคละไซส์แต่งขาดข้างขาดหน้าขาดหลังเออมีซิปมีซิปแบบว่าแต่งตรงขานะแบบแฟชั่นอะ นี่เลย งานปักก็มีจ้ะลูกค้าจ๋างานปัก
ท่านยิงเลเซอร์
เออยิงเลเซอร์ใช่ไหมล่ะลูกค้าคนไหนน่ะที่มีอุปกรณ์ยิงเลเซอร์ลูกค้าเอาไป up ทำกำไรได้น่ะ
แนวปัก
เนี่ยแนวปักสวยๆเลยหูยเนี่ยลูกค้าจ๋าเห็นไหม เออ เหลือห้ากระสอบสุดท้ายนะลูกค้ากระสอบรีวิวว่างค่ะว่างกระสอบรีวิวว่างนะ ห้าพันเก้าลดอีกสามร้อยนะคะลูกค้าค่ะ อย่าช้านะอย่าช้า อ่ะมาดูทรงเนี่ยทรงบอย เอวประมาณสามสิบบวกนะลูกค้าค่ะคละไซส์เลย ทรงสวยค่ะทรงสวยทรงเป็นทรงกระบอกขาเดฟนะลูกค้าค่ะอาจจะแบบว่าติดทรงกระบอกไปอย่างเงี้ยนะทรงกระบอกก็ขายดีค่ะลูกค้าขานะ อันนั้นแต่งขาดเออโชว์ทรงสวยๆลูกค้าได้ดูกันนะคะดูกันไปดูกันไปอันนี้ทรงขาเดฟนี่อะไรนะ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าขาซิปแตกกระดุมหลุดอ่าเปื้อนนะคะขาดเสียซักซ่อมนะลูกค้าขา ไปเลยอุ้ยอันนี้ทรงแบบเอวต่ำ วาย ทู เค ใช่งานเราอัดก้อนมานะคะลูกค้าขางานอัดก้อนนะคะเก้าสิบกิโล อ่ามันมันต้องมีตำหนิอยู่แล้วแหละนะตามงานค่ากระสอบมือสองเนาะลูกค้าค่ะอันนี้ก็แจ้งให้ลูกค้าทราบคร่าวๆด้วยนะคะงานอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งกระสอบนะคะลูกค้าค่ะตามตามงานกระสอบมือสองนะอืม อุ้ยตัวนั้นน่ะแฟชั่นจังเลย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยอะสวยโอ้โห เขาเล่นสีสวยมากเลย เออมามามาลูกค้าดูงานต่อกันดีกว่า
ทรงเดฟ
จำนวนตัวนะคะจำนวนตัวหนึ่งร้อยห้าอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบวกนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกลูกค้าค่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย โอ้ถูกมากนะ ราคาถูกมากนะกับกางเกงทรงแบบนี้ลูกค้า
ดูงาน
ปกติราคาโอ้โหแพงนะ แปดพัน เก้าพัน นะลูกค้าค่ะโอ้มิกกี้เมาส์น่ารักมากเลย
มีโลโก้
ขอดูหน่อย
ดูว่าแต่งขาแต่ง
เออเนี่ยลูกค้าขาดูงานแต่งมาสิสวยสภาพสวยเลยนะคะ
ดูเขาแต่งชุดมามีกระเป๋าหลังมีทรงมีปีมาก
โอ้โห เท่มาก สีทองเชียวนะคะ <laughs> อย่างตัวด้านหลังเอวสูงมีแต่งแต่งแต่งเออเขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาว่าเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรนะ เป็นเข็มขัดแบบว่าแบบ ทำให้แบบคนเอวเล็กอ่ะเออคนเอวเล็กแล้วเหมือนเหมือนจะปรับให้มันแน่นขึ้นอ่ะนี่
แบรนด์เยอะไหมจ๊ะน้องวี
เป็นงานแฟชั่น
แบรนด์ออกบ้างค่ะอาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์เท่างานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่างานจีนคือเขาจะเน้นงานแฟชั่นทรงสวยนะคะแล้วก็ขายออกเร็วนะลูกค้าค่ะ ขายออกเร็วไม่เน้นแบรนด์ขายงานแฟชั่นงาน แพนด้าเลยลูกค้าค่ะงานแพนด้านะกางเกงยีนทรงเดฟนะคะลูกค้าค่ะสวยมากค่ะงานสะอาดมากเท่าที่ดูมานะคะ เนี่ย เค้ก เพลงหน่อย
แต่ดูมายังไม่เห็นมีตัวไหนกระดงกระดุม
ใช่เนี่ยตั้งแต่เปิดงานมาลูกค้าเชื่อไหมทีมงานบอกว่ายังไม่เห็นตัวไหนที่กระดุมหลุดเลยยังไม่เสียยังไม่แบบว่าสภาพ
ยังไม่เจอตำหนิ
เออยังไม่เจอตำหนิเลยสภาพยังสวยๆอยู่เลยค่ะลูกค้า
อาจจะมีเลอะมาบ้างนิด
อืมเลยนิดๆหน่อยๆมันสามารถซักได้ใช่ปะล่ะสามารถซักได้นะลูกค้าขาทำเป็นงานแบบทำงานมือหนึ่งเลยนะคะทำงานมือหนึ่งปักป้ายแบบมือหนึ่งได้เลยนะคะลูกค้า เปื้อนบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะลูกค้าเอาไปซักได้อย่างที่หนูตีให้คร่าวๆคือ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เนี่ยเขาแต่งขามายังแบบแนว
โอ้โหข้างในตัวแม่มากโอ้โหข้างนอกคือแบบอุ้ย อุ้ยแสงไม่โฟกัส
ข้างในตัวแม่
โทษนะคะลูกค้าค่ะนี่เห็นไหมโอ้โหเขามีลูกเล่นนะอุ้ยตัวนี้เหมือนขากระดิ่งเลยนะขากระดิ่งเออเนี่ย สไตล์ วาย ทู เค เอวต่ำๆก็มีเนี่ยแต่งขาดก็มีค่ะแต่งขาดแนวแฟชั่น นะคะ โอ้ตอนนั้นปักเพชรมาเลยฉ่ำๆตัวแม่มากโอ้โหเนี่ยกางเกงแบบนี้ยุคเก้าสิบเขาชอบใส่กันมากนะคะวัยรุ่นช่วงนี้ก็จะเน้นนิยมงานยีนอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋า นี่โอ้โหตัวมัมเวอร์นะคะ มา เดี๋ยวต่อไปจะเปิดเป็นเอ่อ เสื้อกัน ยู วี นะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนละกันเพราะว่าจะไปเอาไมค์มาแล้วเสียงรถเสียงอะไรมันค่อนข้างแบบ แทรกเข้ามาเดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ยินได้ยินรายละเอียดนะลูกค้าค่ะเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์ให้สักครู่ไลฟ์หน้าจะเปิดเป็นเสื้อกัน ยู วี นะคะลูกค้าสำหรับใครที่รองานเสื้อกัน ยู วี ลูกค้าช่วงนี้ขายดิบขายดีกันจังเลยนะคะลูกค้า สักครู่เดี๋ยวหนูมาเปิดไลฟ์ให้นะคะไลฟ์ถัดไปเสื้อกัน ยู วี นะ รอเลยแม่รอเลยแม่ว่างานจะฉ่ำว่างานจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปเอาไมค์สักครู่นะ เออสำหรับไลฟ์นี้เนี่ยหนูขออนุญาตปิดไลฟ์สักครู่นะแม่นะขอบคุณค่ะอุ้ย อุ้ยจะไปก็ไปไม่ได้ทอมมี่ลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวได้ทอมมี่ด้วยนะคะอย่าลืมรหัส PD M ศูนย์ สาม สาม กางเกงยีนหญิงทรงเดฟเก้าสิบกิโลนะคะลูกค้าค่ะราคากระสอบละ ห้าพันเก้าร้อย รีวิวลดเพิ่มสามร้อยกระสอบรีวิวยังว่างสำหรับใครที่เพิ่ง เลื่อนมาเจอก็เหลือห้ากระสอบสุดท้ายแล้วนะหนูเน้นย้ำว่าเหลือห้ากระสอบสุดท้ายนะคะอ่าไลฟ์นี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนสักครู่เดี๋ยวมาเปิดไลฟ์ให้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ